สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมนะคะ เจ้า Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT สี่ ประตูยกสูงนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาว ในรุ่น XLT นะคะ เครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ แรงม้านะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เกียร์สำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวนัตตี้นะคะ จะพาชมว่าคันนี้จัดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ แล้วก็ ซื้อรถกับนัตตี้นะคะ พิเศษเลยตรงที่ชุดแต่งนะคะ แถมให้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปรับชมกันค่ะ ว่าคันนี้แต่งแล้วหล่อขนาดไหน สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ หน้าเขาจะเป็นหน้ายิ้มกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร FORD ตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกออกมาเป็นตัว FORD สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้นะคะ เป็นสีขาว อ่า เพื่อให้เข้ากันกับสีของตัวรถด้วยเลยนะคะ ในส่วนของกันชนหน้า กับตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นชุดเดียวกันมาอยู่แล้วนะคะ สังเกตสัญลักษณ์ของเขาง่ายๆเลยนะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider จะมีไฟ แอล อี ดี ตัว C อยู่ตรงนี้เลย ในส่วนของไฟนะคะ ตัวคันนี้นะคะจัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นไฟ Mustang สามขีด มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะจะเป็นวงแหวน เป็นไฟวงแหวน เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มาดูในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงทางด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฟิต จัดทำสีให้กับลูกค้าเป็นสี two-tone นะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวนั่นเอง ตัดกันกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนสัญลักษณ์ของเขาที่เป็นตัวแรกเนี้ยก็จัดทำสีให้ด้วยนะคะ เป็นสีขาว ในตัวแรกเนี่ยลูกค้าอยากเปลี่ยนสีจัดให้ได้เหมือนกันนะคะ บางทีลูกค้าบางท่านนะคะ ชอบสีแดง สีชมพู สีน้ำเงินเนี่ยจัดให้ได้เลย ทางด้านฝากระโปรงก็ติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger ให้ด้วย ทางด้านหน้าเห็นแค่ด้านหน้ากันไปแล้ว ก็ดูดูแล้วว่าแบบหล่อมากนะคะ ดูแบบดูหล่อดูบึกบึนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างบ้าน ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ หมุดตัวนี้จะเป็นหมุดหล่อนะคะ เราจะไม่เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใดเลย มาดูในส่วนของล้อแม็กยางทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็น เดิมๆนะคะ ในรุ่น XLT แม็กยางจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กยางออฟโรดนะคะ ขอบ สิบแปด อ่าตัวแม็กมีลายให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ ส่วนตัวยางของคันนี้จะเป็นยางยี่ห้อ Maxxis นะคะ ยางจะเป็นยาง all terrain สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยนะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ดอกยางใหญ่มาก ใส่แล้วแบบดูดุดันขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนตรงนี้จัดติดตั้งเป็นครอบแก้มสีดำด้านให้นะคะ ในรุ่น XLT กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ให้แล้วด้วยเลยนะคะ คิ้วกันสาด ฟิล์มกรองแสงติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ทางด้านบนเลยราวหลังคานะคะ จัดติดตั้งแถมให้นะคะ เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นติดตั้งโดยที่เราไม่ได้เจาะตัวถังรถนะคะ ติดตั้งให้ดูหล่อขึ้น แต่ห้ามโหนนะคะ ห้ามโหนเล่นเด็ดขาด ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำด้านเช่นกันช่วยในเรื่องของการกันรอยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกสติกเกอร์สาดโคมแบบเบาๆนิดหนึ่งนะคะ ตรงส่วนของประตูทั้งสองทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ จะมีคำว่า Ranger อ่าแล้วก็สาดสติกเกอร์จากประตูหลังมานะคะ จนถึงกระบะท้ายตรงนี้เลยค่ะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าเลือกได้นะคะ มีให้เลือกอย่างมากมายเลย หรืออยากได้ลายเป็นของตัวเอง ชื่อตัวเองออกแบบเองนะคะนัตตี้ก็จัดให้ได้เช่นกัน ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกัน บางทีเราไปจอดรถให้เด็กปั๊มเติมน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ เขาใส่แหวนเนาะ ตัวนี้ก็ช่วยกันรอยให้ได้ มาดูในส่วนของทางด้านบนตรงนี้บ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเลย roll bar ก็ของ Outlander ก็ค่อนข้างจะมีความแข็งแรง แล้วก็ทนทานกันเลยทีเดียวนะคะ ผูกของได้นะคะ ตัวนี้ กระบะ liner จัดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟท้าย จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวโคมนะคะ ก็จะรมดำมาด้วยเลย ดูหล่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของฝาท้าย ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่ากาบฝาท้ายนะคะ ตัวอักษร Ford F O R D ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถ ทางด้านล่างกันชนเหล็กนะคะ กันชนเหล็ก กันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Outlander ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันกับตัว roll bar เหล็กนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ และไฟถอยเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้เลย ในส่วนของรุ่น XLT นะคะ เซ็นเซอร์ที่อยู่กับกันชนเดิมนะคะ เราเปลี่ยนกันชนให้กับลูกค้า แต่เราก็ยังเอาตัวกันชน เอ้ย เราก็ยังเอาตัวเซ็นเซอร์นะคะ มาติดตั้งให้ใช้งานได้เหมือนเดิม ในตัวกันชนนะคะ ตัวนี้จัดติดตั้งให้เป็นหัวบอลลากจูงมาให้ด้วยเลยนะคะ ก็ สำหรับคันนี้นะคะนัตตี้พารับชม ชุดแต่งรอบๆคันกันไปแล้วนะคะสำหรับในรุ่น XLT นะคะ พิเศษอย่างที่นัตตี้แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าฟรีชุดแต่งเต็มทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายของลูกค้าแต่อย่างใด ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดใช้อยู่สักคันหนึ่งอย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ แล้วก็นัตตี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนัตตี้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford และ เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford by Man นะคะ ไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับนัตตี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะ ว่าจะเป็นรุ่นไหนแต่งหล่อขนาดไหนนะคะ รอรับชมกันได้เลยสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ